ครับสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกธรรมนะคะ อยู่ที่หมู่สามบ้านพระตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันน่ะมาพบอาจารย์สมควรนะคะ จิตหมื่นไวยซึ่งท่านเคยฝึกวิชามโนสัมผัสของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง วันนี้ท่านจะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆค่ะ
ครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพูดเลยค่ะค่ะ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ดิฉันสมควรจิตหมื่นไวยนะคะที่ที่เราต้องการไปเรียนอันนี้ มันถูกจริตตรงที่ว่า อาจารย์ไม่ได้ให้นั่งหลับตานะคะดิฉันไม่ชอบไอ้การที่นั่งหลับตาดิฉันก็เลยโอ้สนใจแล้วก็ไปเรียน
ค่ะ
ไปเรียนแล้วมันก็เกิด การเชื่อมโยงติดต่อกันตลอด แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออการเรียนเนี่ยตอนแรกมันก็เกิดการสับสนเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเรายังปรับจิตยังไม่ได้ พอระยะหลังๆเนี่ย เราก็เริ่ม เริ่ม เบาบางลงในเรื่องของไอ้กิเลสทั้งหลายที่ความคิดไปต่างๆนานา ยิ่งตอนนี้เวลาเราจะทำเรามีความรู้สึกว่า มันว่างมันสว่าง
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรมามาคิดเลย เราก็เลยว่าโอ้ ตรงนี้นี่เอง การทำงานในเรื่องเหล่านี้มันต้องใช้เวลา
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรถ้าสมมุติว่าเราจะเอาตามหลักวิชาจริงๆแล้วมันคงไม่ได้ แต่เราต้องหาประสบการณ์จากการปฏิบัติ
ค่ะ
ปฏิบัติทีซ้ำสม่ำเสมออย่างที่อาจารย์บอกแต่บางครั้งมันก็ทีซ้ำไม่ได้ แต่มันก็โชคดีจากที่เราเคยปฏิบัติมาเราไม่เคยเจ็บป่วยเลย อาจจะเป็นเพราะว่าบุญจากการที่เรา ทำก็ได้เพราะเราไม่เคยปวดหัวตัวร้อนเราไม่มีเลย ยิ่งตอนระยะที่โควิดมาอาจจะนอกเรื่องนิดนึง
ค่ะ
ระยะที่โควิดมาเนี่ยเราเป็นคนแพ้ง่ายเราไม่ไปฉีด ก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะว่าถ้าฉีดขึ้นมาเราแพ้ใครจะรับผิดชอบเราก็ไม่ฉีด เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อ่านหนังสือในแพทย์ศิริราชเขาบอกว่าให้กินน้ำจืดน้ำด่าง เราก็ปฏิบัติมาตลอด
ค่ะ
เราก็ไม่เคยมีอันนั้นเลยเราก็ดีใจที่ว่าองค์เทพเทวดาครูบาอาจารย์เขาก็เมตตาเรา
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแนวทางการฝึกของอาจารย์นะคะ วิชามโนสัมผัสอาจารย์ ฝึกยังไงคะยากไหมคะ
ไม่ยากเพราะอย่างที่อาจารย์บอกใหม่ๆเราก็ทำตามอาจารย์เพราะลูกศิษย์จะต้อง
ค่ะ
ยึดมั่นในหลักการเรียนการสอนก็จะต้องปฏิบัติตามที่อาจารย์แนะนำเราก็จะทำไปเรื่อยๆถูกผิดเราก็ไม่สนใจแต่ถ้าเราทำทีซ้ำสม่ำเสมอเนี่ย มันก็จะเกิดผลขึ้นมา ค่ะเราคิดตรงนั้น
ค่ะ แล้วเวลาอาจารย์เจอปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามากระทบจิตใจนี่ตอนนี้อาจารย์จัดการยังไงคะ
เราเฉย เออบางทีเราก็เดินหนีบางทีเราก็ต่อล้อต่อเถียงไปนิดหน่อยพอได้รสชาติแล้วเราก็ เราจะไม่เอามาคิดนะคะเราจะไม่เอามาคิดเราก็ปล่อยมันไป ใหม่ๆมันอาจจะคิดค่ะแต่เดี๋ยวนี้เราถือว่าส่วนใหญ่เราอยู่กับพี่กับน้องอ่ะมีแต่น้องๆทั้งนั้น เราก็จะมาคุยกันปรึกษาหารือกัน เวลาเราทำอะไรเราจะนึกถึงพ่อกับแม่เป็นผู้ชี้แนะชี้นำ ท่านจะบอกเสมอว่า คนเป็นน้องเนี่ยเวลาพี่เขาพูดอะไรเราไม่ต้องไปเถียง ฟังเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็จะสอนเสมอ เรามานึกถึงความดีของพ่อแม่เราก็เอามายกตัวอย่าง
ค่ะ
ให้น้องๆได้ดู ว่าพ่อแม่เนี่ยไม่มีลำเอียงกับลูกเลยทุกคนเสมอกันหมด เราก็เลยบอกว่าเอออย่างน้อยเราเสมอนี่ไม่ใช่ว่าเสมอในเรื่องของการถกเถียงนะเสมอในเรื่องของ ความถูกต้องในเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาจะคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะการฝึกวิชามโนสัมผัสเนี่ยสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ได้มากเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากการที่เรา ถูกแนะนำถูกสอนถูกหยิบยื่นให้เนี่ยเราก็เอามาทำแต่อาจจะทำไม่ครบก็ได้แต่มันก็เกิดผลดีกับเรา ค่ะเดี๋ยวนี้ เราก็ เรียนของอาจารย์มามานานแล้วแหละ แต่เดี๋ยวนี้เราก็เริ่มมาทำแม้แต่การ มโนสัมผัสอย่างเงี้ยกับครูบาอาจารย์เราก็ทำ ขณะอาจารย์เบิ้มไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะแต่เราก็ทำ เราก็เวลาเราแบมือทำอย่างเงี้ย น้อมบารมีกราบบารมีจิตของอาจารย์ แล้วไอ้ตรงตรงฝ่ามือเนี่ยมันจะเต้นให้เรารู้เลยว่าเหมือนชีพจรเต้นอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยโอ้นี่อาจารย์ แสดงว่าอาจารย์ก็สัมผัสเออเราก็สัมผัสอาจารย์ได้
ค่ะ
แม้แต่ท่านอาจารย์ใหญ่วรินโทเราก็ทำแล้วก็พระพุทธองค์เราก็ทำเราทำ
ค่ะ
เอ๊ะเราก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เบิ้มรู้ ว่าเราทำเราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกโอ้แสดงว่าอาจารย์ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วไอ้เรายังเพิ่งต้วมเตี้ยมเนี่ยเอออาจารย์เขา ให้กำลังใจเราดีเราก็กราบขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อาจารย์คะวิชามโนสัมผัสช่วยตัวเองได้แล้วช่วยผู้อื่นได้ยังไงคะ
วิชามโนสัมผัส ช่วยตัวเองได้ช่วยผู้อื่นได้เนี่ย มันจะเป็น เราจะบอกเขาในในฐานะที่ว่าเราแนะนำจากประสบการณ์ที่เรามีอยู่
ค่ะ
เราก็แนะนำเขา ให้เขาคิดเองแล้วก็ลองปฏิบัติเองแต่เราทำเพจเขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะเขาต้องทำ ถ้าเขาทำแล้วเขาก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ เราคิดตรงนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วคนที่เขามาฝึกนะคะอาจารย์เขาคิดว่าวิชามโนสัมผัสฝึกแล้วต้องได้อะไร อาจารย์คิดว่าตรงนี้เป็นยังไงคะ
มโนสัมผัสเนี่ย มันฝึกแล้วมันได้อะไร
อย่างเช่นเอ่อมีด้านอิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยนะคะ สมมตินะคะ
อืม
หรือว่าเอ่อฝึกแล้วจะได้เป็นนู่นเป็นนี่ หมายความว่าคือไม่ใช่คนธรรมดาละเออ
อืมเราเราเรา
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองยังไงคะ
เรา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 ไม่ได้คิดตรงนั้น
ค่ะ
ค่ะ เราคิดแต่เป็นผู้รู้
ค่ะ
ผู้ตื่น แล้วเป็นผู้เบิกบานแค่นั้นเราเราทำแล้วเรามีความสุขค่ะแล้วเราไม่ต้องไปไปคิดไอ้ตรงตรงอิทธิฤทธิ์อะไรไม่เคยคิดเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับผู้ชมบ้างคะว่าการเรียนวิชามโนสัมผัสเป็นยังไงมีประโยชน์อย่างไรอะค่ะ
ค่ะ ค่ะที่จริงแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับผู้ต้องการทำจริงๆไม่ใช่มองไปแล้วเราเราเราคิดว่าเราจะได้ไม่ใช่เราต้องมีสติในการปฏิบัติแล้วก็เราก็จะต้องไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรเราค่อยๆทำไปแล้วมันก็จะได้เอง
ค่ะ
ถ้าเราจิตเราตั้งมั่นจิตเราตั้งมั่นจิตเราใฝ่อยากรู้แล้วเราก็ต้องขยันอดทนค่ะมันจะไม่ได้วันนี้ต่อไปมันก็ต้องได้ถ้าเรายังมีจิตตั้งมั่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่มาแบ่งปันสิ่งดีให้และเสียสละเวลาด้วยขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะ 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 ขอบคุณอาจารย์เช่นเดียวกันค่ะค่ะสาธุค่ะ